คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการตีวนนะครับ มีน้องๆเนี่ยขอให้ผมสอนวิธีการตีวนมาหลายคลิปแล้วเนาะ และคลิปนี้เนี่ยพิเศษเลยเพราะว่ามีน้องขอให้สอนตีวนในโทรศัพท์ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เล่นเกมในโทรศัพท์เลย ฝีมือในการเล่นโทรศัพท์ของผมเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างต่ำต่ำมากด้วย หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะเล่นเก่งกว่าผมด้วยเนาะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับก่อนมาทำคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปลองวอร์มมือเล่นในโทรศัพท์มาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วผมได้วิธีการตีวนมาทั้งหมด 1 วิธีในโทรศัพท์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้วิธีเดียวกับในคอมได้นะครับ และในคอมเนี่ยวิธีการต่อสู้ที่ผมใช้เนี่ยจะแยกออกมาได้ 4 วิธีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารวมกันมันอาจจะประมาณ 2-3 วิธีเท่านั้นแหละ ผมแยกออกมาให้ผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ แล้วผมก็ต้องบอกไว้ด้วยว่าผมเนี่ยก็ไม่เชิงเล่นเก่งอะไร แค่เล่นได้ประมาณกลางๆนะครับ แค่รู้ว่าตอนไหนควรทำอะไรแค่นั้น ส่วนใครที่ใช้อาวุธระยะประชิดต่อสู้กับ monster เก่งเนี่ยก็สามารถ commment บอกเทคนิควิธีการต่อสู้ให้กับคนอื่นได้นะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเจอกันในเทคนิคแรกดีกว่า สิ่งที่ต้องรู้อย่างแรกก็คือขวานเนี่ยจะระยะโจมตีสั้นกว่าหอกนะครับ นี่นะทุกคนเนี่ยผมเดินถอยหลังใช่ไหม ระยะนี้ยังตีไม่โดนเลยเห็นปะต้องแบบใกล้มากอะติดตัวเลยเห็นปะหมาต้องแบบวิ่งติดตัวเราอะเราถึงจะตีโดนเนาะแต่ถ้าเป็นหอกเนี่ยทุกคนดูนะ ระยะมันก็จะไกลพอสมควรนี่ดู นี่ดูดิได้ประมาณนี้เลยนะนี่ประมาณนี้อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูกระต่ายตัวนี้นะ นี่ระยะนี้ตีไม่โดนเห็นเปล่าแต่ถ้าเป็นหอกโดน นี่เพราะฉะนั้นถ้ามีหอกใช้หอกที่ต้องบอกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเรามีหอกเนี่ยเราจะตีวนง่ายกว่ามีขวานนะครับ แต่ว่ามีขวานก็ตีวนได้เหมือนกันเอาล่ะเราไปดูวิธีแรกกันดีกว่าวิธีการตีวิธีแรกนะทุกคน ผมถนัดวิ่งไปทางซ้ายเนาะผมก็จะวิ่งไปทางซ้ายก่อนอย่างนี้อันนี้คือเดินนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนทำจริงเดี๋ยวผมวิ่ง อ่ะผมก็จะเดินทางซ้ายใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเราเดินไปทางซ้ายเนี่ยให้เราหมุนเมาส์ไปทางขวาเนาะนี่แบบนี้ มันก็จะเป็นวงกลมเห็นป่ะทุกคน เราก็จะเดินไปวงกลมอ่ะเดี๋ยวผมทำตรงฟักทองให้ดูนี่เราก็จะเดินไปวงกลมอย่างนี้เห็นป่ะ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่แบบนี้ถ้าเราวิ่งก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเร็วขึ้น เราจะใช้วิธีการเดินไปทางด้านข้างอย่างเดียวก่อนเนาะเราจะไม่ได้กดเดินหน้าหรือถอยหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่แบบนี้นะทุกคน แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรากดเดินหน้าเข้าไปใช่ไหมเนี่ยองศามันก็จะเปลี่ยนเห็นปะทุกคนองศาก็จะเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนองศาใหม่คือมันทำได้ทั้ง2วิธีนะทุกคนคือจะไปด้านข้างอย่างเดียวเลยหรือจะไปข้างหน้าด้วยก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ ออกมาตัวหนึ่งก่อน นี่มาตรงแถวๆนี้นี่ตรงนี้โล่ง ลานประหารลานประหาร นี่ผมก็จะทำอย่างนี้นะทุกคน นี่เราก็จะวนฝึกวนไปก่อนนะ ฝึกวนไปก่อนเอาให้หน้าเราอะมองเห็นข้างหลังหมาหรือว่าตรงกลางตัวก็ได้คือถ้าตัวเราไปโดนตรงปากเนี่ยมันก็จะกัดเราเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมองหลังมันไว้นี่อย่างเงี้ยเห็นป่ะทุกคน นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเกิดวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเราไม่สามารถตีมันได้อะให้เรากดเดินหน้าไปหน่อยหนึ่งเนาะเดินหน้าไปหน่อยหนึ่งหรือว่าใครจะกดเดินหน้าค้างเลยก็ได้จะตีแบบนี้แต่ว่ามันจะต้องหมุนเยอะกว่าปกติเนาะมันจะต้องหมุนเนี่ยหมุนหน้าจอเร็วกว่าปกติซึ่งผมถนัดแบบใช้ด้านข้างอย่างเดียวมากกว่า จะเป็นแบบนี้นี่ตี หมุนทีนึง ก็จะเป็นประมาณนี้นะหมุนทีนึงตีปุ๊บก็วิธีการนี้เนี่ยเราสามารถเคลียร์หมาป่าเลเวล1ได้ง่ายดายมากเลยนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมเคลียร์รังหมาป่าเลเวล1ด้วย วิธีที่1ให้ดู นี่เป็นวิธีการตีวนธรรมดานะ นี่ก็ประมาณนี้ทุกคนนี่ เนี่ยประมาณนี้นะ นี่แบบนี้ อันนี้ทุกคนวิธีที่2เนี่ยก็จะคล้ายๆกับวิธีแรกเลยนะครับแต่ว่าวิธีที่2เนี่ยก็จะ safe มากกว่าวิธีแรกก็คือการที่เราจะวิ่งไปด้านข้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะกดถอยหลังมาด้วย ก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะวิ่งเฉียงๆนะทุกคนถ้าปล่อยเมาส์ไปก็จะวิ่งเฉียงๆอย่างนี้เนาะวิ่งเฉียงลงล่างแบบนี้ก็เราก็จะตีอย่างนี้เนาะเวลาโดนไล่มาก็จะตีแบบประมาณนี้นะถ้าถามว่าวิธีนี้ใช้ตอนไหนวิธีนี้เนี่ยผมใช้ตอนสู้กับหมาป่าอัลฟาหรือไม่ก็สู้กับหมีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าหมาป่าอัลฟาเนี่ยมันกัดไกลเนาะหมีก็กัดไกลเหมือนกันแถมวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วกว่าหมาป่าปกติ เราก็เลยต้องถอยหลังไปด้วยเนาะถ้าเราจะมัวหมุนอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนมันกัดก่อนก็วิธีนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่ต้องหมุนเยอะนะครับทุกคนเราจะหมุนนิดนึงไม่เยอะมาก เดี๋ยวผมทำให้ดูนะทุกคนนู่นหมาป่าอัลฟาอยู่นู่นเดี๋ยวผมลากมาตัวหนึ่ง นี่มา นี่ จริงๆเนี่ยมันสามารถใช้วิธีแรกได้นะก็คือการวนไปเรื่อยๆแล้วก็ตีเดี๋ยวผมหาที่โล่งๆก่อน มันสามารถวนตีได้อย่างนี้นะวนตีอย่างนี้ได้แต่ว่า ก็บางทีมันก็กัดเราโดนนะวิธีที่2นี่จะ safe กว่านะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถอยหลัง ถอยหลังแล้วก็ตีนี่ทุกคน นี่เห็นปะมันก็จะ safe กว่าเยอะเลย คือตีตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลแต่ถ้าไปช่วยเด็กคนที่2เนี่ยเห็นผลแน่นอนทุกคน อันนี้ผมก็ไม่ได้มีแค่หมาป่าอัลฟาเนาะผมลากมาเยอะเลยมันก็จะประมาณนี้นะ ถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะถ้าหมุนเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งใกล้หมาป่าอัลฟาไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะมีโอกาสที่โดนกัดนี่ผมหมุนแค่นี้เองทุกคนเห็นปะ เนี่ยระยะหมุนคือ ดูดิ กว้างมากเนี่ยประมาณเนี้ยที่ผมเล่น ก่อนที่เราจะไปวิธีต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมสอนวิธีการตีวนในโทรศัพท์แบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากดูไว้เป็นแนวทางแล้วกัน คือถ้าเราจะตีวนเนี่ยยังไงเราก็ต้องกด Shift Lock เนาะแล้ววิธีการกด Shift Lock ในโทรศัพท์เนี่ยให้เรา กดปุ่มนี้นะครับปุ่มวงกลมที่อยู่ด้านล่างนะครับข้างล่างปุ่มกระโดดนี้ที่ผมวงกลมไว้อันนี้ ถ้ากดปุ่มนี้เนี่ยหน้าเราก็จะหันไปทางที่หน้าจอหันอยู่นะครับทุกคนแบบเวลาเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยก็จะไม่หันไปไหนแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือการเดินลงเฉียงนะครับแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวนี่เดินเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมือขวาเราก็ ค่อยๆตวัดเปลี่ยนมุมกล้องนะครับเลื่อนๆแบบนี้เห็นเปล่าแล้วก็ค่อยๆตวัดเร็วขึ้นตวัดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะนี่ ความเร็วนี้ก็จะเข้ากับที่ผมทำไปในคอมเลยนะครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมปิดโหมดวิ่งก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้ไม่ต้องมึนหัวกันมาก นี่นะครับก็ตวัดแบบนี้นะนี่ก็เลื่อนเร็วๆเลยครับทุกคน พอเราเลื่อนหน้าจอได้คล่องแล้วเนี่ยเราก็ไปกดปุ่มสวิงนะครับหรือปุ่มตีนะครับตรงนี้ ที่มันอยู่ข้างๆปุ่มกระโดดนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ก็เราลองไปทดสอบดูกับหมาเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวหาหมาก่อน นี่นะครับเราก็ตวัดแบบนี้เนาะนี่เลื่อนจอแบบนี้เลื่อนจอแบบนี้เอาให้คล่องมือก่อนแล้วค่อยกดตีนะ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่เร็วๆแบบนี้เลยแล้วก็กดตีแล้วก็กดตีนี่ อ่ะกดตีกดตี กดโดนบ้างไม่โดนบ้าง ผมบอกแล้วโทรศัพท์ผมเล็กนิดนึงนิ้วผมก็อันใหญ่มันก็เลยกดไม่ค่อยโดนเนาะ เดี๋ยวหาหมาตัวใหม่ก่อน เดี๋ยวผมหาหมาตัวใหม่ก่อน นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ ก็ ทำแบบเดิมเลยครับ หามุมก่อนนี่ หาจุดที่มันว่างๆก่อนเนาะโล่งๆนี่เราก็กดตีหมุนกดตีหมุนกดตี หมุนกดตีหมุนกดตีนี่แบบนี้นะครับทุกคน คือจริงๆเนี่ยเราสามารถกดตีจากการจิ้มที่หน้าจอได้เนาะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เราเลื่อนไปแล้วกดจิ้มอย่างเงี้ยมันอาจจะคิดว่า โทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะคิดว่าเรากำลัง หมุนอยู่หรือเปล่ามันก็จะไม่ตีให้แต่ถ้าเราไปกดตรงปุ่มสวิงอ่ะมันตีแน่นอน อยู่ที่ว่ากดโดนหรือเปล่านี่ <laughs> ผมก็กดไม่ค่อยคล่องเนาะ ก็กดไม่โดนกดโดนบ้างไม่โดนบ้างก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน เอาล่ะเราไปดูใน iPad ดีกว่าเนาะดูอย่างนี้อาจจะ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าภาพมันก็ออกจะเบลอๆนิดนึงนะ นี่นะครับใน iPad ก็เล่นเหมือนกันเลยเนาะอันนี้ก็จะจอใหญ่กว่าจะดูง่ายกว่าเยอะเลยนี่ผมก็หมุนอย่างนี้เนาะแล้วก็ตีหมุนแล้วตีหมุนแล้วตีหมุนแล้วตี แบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ขวานมันก็เลยเลือดลดช้า แล้วก็ตีโดนบ้างไม่โดนบ้างเพราะว่า <laughs> ผมก็เล่นไม่เก่งจริงๆอันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับทุกคนทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยเนาะจะได้เห็นกันว่า วิธีการตีวนแบบใช้ในโทรศัพท์หรือว่าใน iPad เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เอาเป็นว่าเราไปที่วิธีการต่อสู้กับ monster แบบต่อไปเลยดีกว่านะครับ ต่อมาเนี่ยคือวิธีการต่อสู้ที่3ที่ผมใช้นะครับทุกคน วิธีการนี้ง่ายมากเราแค่วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังแล้วก็กดตีอย่างนี้ถ้าถามว่าวิธีการเดินถอยหลังเนี่ยใช้ได้ตอนไหนก็ใช้ได้ทุกตอน วิธีนี้เนี่ยก็อาจจะดูสิ้นคิดไปหน่อยนะทุกคนแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงๆและถ้าถามว่าจังหวะไหนเนี่ยที่ควรใช้ที่สุด แบบนี้นะครับทุกคน นี่จังหวะที่หมาเนี่ยมันเริ่มขี่คอขึ้นมาน่ะ เดี๋ยวผมทำให้มันขี่คอก่อนทำไงดีเนี่ยตอนที่เรามาช่วยเด็กคนที่2ใช่ไหมหมาป่ามันจะชอบขี่คอกันแบบนี้นะทุกคน เราก็ถอยหลังเลยถ้าเห็นว่ามันขี่คอกันอ่ะเราถอยหลังเลยเพราะว่าตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะได้ตัวข้างล่างวิ่งให้เราก็จะวิ่งถีบตัวข้างล่างไปทีหนึ่งเนาะก็ถ้าเกิดว่าเราวนถ้าเกิดว่าเราตีวนแล้วก็ หมาป่ามันเริ่มขี่คอกันเนี่ยก็ให้เราวิ่งถอยเลยวิ่งถอยหลังแล้วก็กดตีตีรัวๆอุ๊ยมันถีบกันด้วยทุกคน <laughs> มันถีบกันด้วย ผมจะทำยังไงให้มันขี่คอกันดีเนี่ย มันไม่ยอมขี่กันอะหรือมันน้อยเกินไปอ่ะเพิ่มอีกสัก 2-3 ตัวเอามาให้หมดเลยหมาป่าธรรมดาหมาป่าอัลฟาเอามาให้หมดเลย อ่ะนี่ขี่กันยัง อาจจะต้องลากไปหา จุดที่มันสามารถขี่กันได้ เอาไงดีอะเอาตัวนู้นมาอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะตายเปล่าเนี่ยฝูงนี้ <laughs> ถ้าพลาดนี่คือตายเลยนะเนี่ย นี่มันนี่เห็นป่ะมันจะบูทมาอย่างนี้เลยทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเจออย่างเงี้ยเนี่ยเราถอยหลังเลยถอยหลังยาวถอยหลังแล้วก็ตียาวๆแบบนี้ แต่นี่อาจจะถอยหลังเกินไป นี่อ่ะ แต่ธรรมดาเนี่ยเราก็ตีอย่างนี้ก่อนเห็นป่ะไอตัวฝั่งที่อยู่ไกลสุดเนี่ยมันก็พยายามดันไอตัวที่มันอยู่ใกล้มาด้วยเนาะ นี่เห็นป่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะนี่เห็นป่ะพอเห็นว่ามันเริ่มที่จะขี่คอขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ถอยหลัง ถอยหลังตีถอยหลังตี วิธีนี้นี่ก็จะนับว่าเป็นวิธีที่3หรือว่าเป็นวิธีที่ 2.2 ดี ทุกคนและนี่คือวิธีการที่4เนาะเราจะตีวนสู้กับ ลัทธิที่ถือหน้าไม้ก่อนที่จะตีสู้กับลัทธิหน้าไม้เนี่ยเราจะต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือลัทธิถือหน้าไม้เนี่ยจะยิงหน้าไม้ทุกๆ2วินะครับทุกคน เราก็จะนับ1 2 3แล้วก็ยกหลบ มันจะชอบยิงดักเรานะทุกคนเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูวิ่งตรงวิ่งตรง เดี๋ยวผมวิ่งตรงยาว นี่เห็นปะมันจะประมาณว่ายิงดักเราเห็นปะเนี่ยบางทีก็ยิงดักเราเนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิ นี่ เวลาหลังจากที่มันยิงไปแล้ว1ทีอ่ะให้เรานับ1 2 3แล้วเราก็กระโดดเปลี่ยนทิศเราอาจจะวิ่งเฉียงกระโดดหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเปลี่ยนทิศทางอ่ะเราอาจจะวิ่งทางขวาอยู่ใช่ไหมเราก็กระโดดเปลี่ยนมาทางซ้ายหรือเราถอยหลังไปทางซ้ายหรือว่าวิ่งไปทางซ้ายกระโดดถอยหลังไปทางซ้ายเดินถอยหลังไปทางซ้ายได้หมดนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราทิ้งระยะห่างประมาณนี้ใช่ไหมก็เราจะวิ่งไปตรงไปใช่ไหมนับ1 2 3กระโดดเปลี่ยนทาง1 2 3กระโดดเปลี่ยนทางหรือว่าเรากระโดดซิกแซกไปอย่างนี้ก็ได้นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็จะ ลดโอกาสที่เราจะโดนยิงเหมือนกันนี่แบบนี้นะทุกคน วิ่งมา1 2 3โดด1 2 3โดด1 2 3โดดโอ้อันนี้โดนอันนี้โดน1 2 3โดดจึ๊บ1 2 3โดดจึ๊บ1 2 3โดด นี่1 2 3โอ้ยอันนี้ไม่โดด อันนี้ลืมนับอันนี้ลืมนับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะทุกคน หลังจากที่เราเข้าไปชิดตัวได้เนี่ยเราก็ตีไปเนาะแล้วก็นับ1 2 3เหมือนกันนะแต่ว่า ตอนที่เราเข้าไปชิดตัวเนี่ยเราอย่ายืนแบบชิดแบบชิดประมาณนี้นะทุกคนเราให้เว้นระยะมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็วิ่งวนไปวิ่งวนไป วิ่งวนไปเว้นระยะประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งใกล้เนี่ยเป้าเราก็จะยิ่งใหญ่นะเราก็จะมีโอกาสที่จะโดนยิงเยอะ นับ1 2 3เราอาจจะวิ่งมาทางซ้าย เราจะวิ่งมาทางซ้ายนับ1 2 3กระโดดเปลี่ยนมาทางขวา1 2 3โดดเปลี่ยนมาทางซ้ายประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดู ปุ๊บ1 2 3ปุ๊บ1 2 3โดดจุ๊บ1 2 3โดด นี่1 2 3ปุ๊บโดด นี่เรียบร้อย แค่นี้นะทุกคน1 2 3โดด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 1 2โดด1 2 3โดดโอ้โดดไม่ทัน อ่ะตีเลย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ผมใช้ในการเล่นปกติเลยเนาะสอนถูกบ้างผิดบ้าง อันไหนที่สอนไปแล้วไม่เข้าใจก็ขออภัยครับ ส่วนใครที่รู้วิธีการที่มากกว่านี้ หรือว่าสามารถสอนได้ดีกว่าผมก็สามารถ commment บอกคนอื่นไว้ได้นะครับ ถ้ามันมีประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ